โอ้โห โม่ปูน ของใครเอ่ยหล่นอยู่ในทุ่งนา ดูจากร่องรอยน่าจะเป็นอุบัติเหตุของรถโม่ปูนนะครับ ทางไปบ้านท่าม่วง อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ข้าวกำลังสุกเลย นาข้าวตรงนี้เละเลยครับร่องรอย การกู้ขึ้นมา ร่วงอยู่ตรงนี้ครับ ข้างทางเลยครับ ทีมงานยังไม่ได้มาเก็บ ยังไม่ได้มาเก็บเอาโม่ไปแน่นอนเลย นะครับมีต้นไม้หักด้วย น่าจะเป็นอุบัติเหตุของรถโม่ปูนนะครับ ผ่านมาเจอ น่าจะหลายวันแล้วแหละ เพราะดูจาก ข้าวในนานี้มันตั้งตัวแล้วไอ้ที่มันล้มลงไป โม่ปูน ร่วงอยู่ข้างทาง ไม่รู้ว่า คนขับปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ข้าวกำลังสุกเลยครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร ข้าวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ งามๆเลยเริ่มเหลืองอลามทั่วทุ่งแล้วแต่ว่าไอ้เขียวๆนั้นน่าจะเป็นมะลิร้อยห้า ส่วนไอ้เหลืองๆนี่ก็ก็ขอสิบห้านะครับ จะเป็นข้าวหนักกับข้าวเบาข้าวเบานี่จะออกก่อน เศษกระจก นะเศษท่อ ตรงนี้ รถมาจากฝั่งไหนเนาะนี่ โม่ปูน ปูน มีปูนหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวลงไปดูหน่อย โอ้โห ปูนเต็มโม่เลยครับแข็งโป๊ก แสดงว่าเป็นรถโม่ปูนที่ ผสมมาแล้วจะไปหน้างาน นะครับ จะไปหน้างานแล้วทีนี้ไปไม่ถึง เกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะก็เป็นกำลังใจนะครับ ขับรถ โดยความระมัดระวัง ทุกๆท่านนะครับทุกเส้นทาง หวังว่าคนขับ ไม่เป็นอะไรนะครับ เห็นโม่ร่วงอยู่ข้างทางก็เลย จอดดูซะหน่อย สั้นๆครับผม ไปก่อนนะครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ